ของหวานใกล้ตัวที่ยิ่งกินยิ่งควบคุมโรคหอบหืดยาก เพื่อนๆคนไหนยังติดทานของหวานแบบนี้อยู่ไหมครับ เช่น น้ำอัดลม ชานมไข่มุก ขนมครก ข้าวเหนียวมะม่วง และของหวานต่างๆ ที่เวลาเรากินแล้วเนี่ยจะรู้สึกผ่อนคลายและก็ฟินเสียเหลือเกิน แต่รู้ไหมครับสำหรับคนที่เป็นโรคหอบหืด มันกำลังทำให้คุณควบคุมโรคหอบหืดได้ยากขึ้นทุกวัน แล้วทำไมของหวานถึงมีผล เพราะในของหวานจะมีน้ำตาลที่เยอะ น้ำตาลจะทำให้หลอดลมเกิดการระคายเคือง และบวมมากกว่าเดิม จึงทำให้หลอดลมเลื่อนรูเล็กๆทำให้เราหายใจลำบาก อาการหอบก็กำเริบหนักขึ้นกว่าเดิมครับ ยิ่งถ้าเรากินเป็นประจำน้ำหนักเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย แล้วพอน้ำหนักเกินปอดเราก็จะทำงานหนักขึ้น หายใจก็เหนื่อยง่ายขึ้นอีก แบบนี้นะครับจะทำให้เราควบคุมโรคยากขึ้นยิ่งกว่าเดิมไปอีกขั้นหนึ่ง หลายคนคิดว่าแค่ทานของหวานนิดหน่อยคงไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วถ้าเราทานบ่อยๆ ทานทุกวัน มันจะเกิดการสะสมครับ แล้วก็จะทำให้อาการหอบของเรากำเริบบ่อยขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นของหวานกินได้แต่อย่ากินเยอะเกินไป โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคหอบหืด ลดของหวานเราลงนิดหนึ่งปอดจะสบายขึ้น หายใจโล่งขึ้น แล้วก็จะควบคุมโรคได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ยังติดของหวานแบบไหนกันอยู่ ถ้าอยากรู้ว่ากินของหวานยังไงให้ปลอดภัย คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้าครับ